ทุกอย่างคือรายได้นะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่น พ่อค้าเพิ่นมาซื้อพลาสติก พลาสติกที่เพิ่นแพ็คใส่ที่นอนมาให้ กองรวมๆ ไว้ อันเนี้ย สิเอาไปหมดบ่น้อเนาะ น้าแหลม
20 ไม่ใช่ 37 มี 37
แล้วหมดแล้วบ่ส้ม
มันนี่ละ
ที่นอน ใส่อันใดสิเอาไปจับสลากนำเพิ่น อันนี้จะเอาไปจับสลากบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เอาไปใส่บุญกฐินนำน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง ทำบุญนำอีหล่าน้อย เอ้า สีน้ำตาลเข้มบ่มีบ่ส้ม โอ้ อยู่ข้างล่าง สิเอาไปจับสลากนี่ล่ะ คืออาชีพของยายรัชนี เย็บผ้าแล้วเหรอบ่ส้ม อันนี้คือช่างเย็บผ้าของเฮา อาชีพอีกอาชีพหนึ่งของยายรัฐเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแม่ค้าแม่ขายนี่ล่ะ ขายซุแนวซุอย่าง <laughs> เด็กน้อยกำลังจะขนขึ้นรถแล้ว เที่ยวนี้จะเอาไปส่งนครพนมจ้า นครพนม